สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมือนีกับสิผ้ามหาไต่เฮ็ดไปกันแล้วเนาะไปจ e ้ะพี่น er ้องไปลุยนน้ำกันบึ้งหาบึ้งที่ได้เฮ็ดอย่างแม่ลักๆกก็จะป็นเฮ็ดเท้าเนาะจ้ะมือนีเพราะว่าเฮ็ดลูกออกไรมือแล้วนะจ๊ะเนาะมาจิซาแล้วแต่ว่าไปลุ้นน้ำกันพี่น้องสิได้เฮ็ดยังตีหาจ้ะหนีออกกลังล้ากันออกมาตีหาแล้วเนาะจ้ะเนาะไปจ้ะลุ้นน้ำกันแล้วทีได้เฮ็ดยังเนี่ย ส่องดอกนะเจ้าพีน่น้องดอกไม่ไหมอยู่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเห็ดขาวอีกแล้วเนาะนี่จิเก็บนี่จะเห็ดขาวแล้วพี่น้องเห็ดตืดก็น่าจะเห็ดงหัวก็น่าจะบ,บ่มี่หรอเนาะจ้นะเนาะ เดือดตะเข็ดเท้าว้ะมี้พี่น้องอบานน่อยนึ่งมัห้ฝน,นลิ่นพี่น้องหัน้นดาวเต็มฝ่ายอยู่ันนี้จะไดนฝน,นลิ่นนี่แหละเอย้ยกาลัางลงมาเกีบเห็ดเราจะฝนนีนนีล่ล่ะ อมืมมำลังกินดิ้นแห้งอีกซะเนาะฝนกำล,ลังเก็บเห็ดตกน้ำเง,ง,งี้ยน่้มาฝนลิ้นอีเห็ดขาวพี่น้องกำลังเง,ง,งี้ย ดอกงามเลยพี่น้นงไม่ค่คยถือปุ่นนะดอกงามืมดอกนม้พี่น้อง สองดอกพี่เนาะสามดอกตรงนี้เนาะเขาก็ดอกงามๆอยู่ดอกแข็งดีนะจ้ะผลกระลินบม่ค่อยแห้งก็นดาจ้ะเก็บได้อก็เก็บได้อยู่ ดองนิดจ้ะพี่น้งองหมุนยึดไตไปใหม่นจะจ้ะเนาะข้าบอสังเกตแล้วว่าห็นใบจุ่ข้าสวดๆขึ้นมานี่แมีนเห็ดขาวแนจะจ้ะเนาะ พี่น้องมือหนี่มันแต่เฮ็ดข้าวจ้ะเฮ็ดละงวอกมุดตะดูแล้วแต่จะเฮ็ดข้าวแล้วจ้ะมือน,น,นีนอง,งามเลยพี่น้องอเฮ็ดละงอกหน่อยหน่อยไรค่อยะไม่พี่เนี่ยพี่น้องพี่น้อง อันนี้บอเมีนเห็ดขาวเลยพี่นหนงเป็นเห็ดไตเบียส้งคือกันก็นเห็ดล,ล่งอกนะจ๊ะเนาะแต่เป็นเห็ดไตเบียเนี่ยมีขาคือเห็ดล่งอกนะนาคือเห็ดขาวอาจารย์เนาะเป็นเห็ดไตเบีย,ดย,ดยเด้พี่น้องเด้อผู้ใดมาเก็บกบระปุ่นออกระวัง แจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะมึงบรรยากาศตอนเสาร์นะจ๊ะเนาะเกาจะล้วนะจ๊ะเนาะอากาศดีมือนีินะคะพอ่อพ่อห่อนก็หนาวนะจ๊ะฝนลินแน่น้อยนค่แะแต่กับประตกแห้งดินพอดีๆนะจ๊ะเนาะแจ้งพี่น้องถ้าบ้านพื้นมากแต่ท่างไกลเราจะพื้นกลับเดี่ยวพื้นมากแต่ดึกเนาะเอาก็เลยมาหลังพื้นกับมาหาเก็บไปเรื่อยๆนะพี่นอ้องเหลือเพื้นเข้ากับจังได้ พี่น้องไปรุ่นน้ำกันมาห้าสีได้อีกว่ใครเห็นรกพี่น้องที่สน์กันพี่น้องหัวเหลืองอยู่นะจ๊ะน้องใครไมแนเห็น้วยจ้ะ ขาวเด็พี่น้องดอกแข็งแงามๆีนะจขาวเด็พี่น้องสามสีดอก็กพี่น้องงามแข็งๆงดี่ล ยุง่งหลายคักเลยพี่น้องเองงามๆเลยได้แกงเหรอพี่น้องแกงหน่อยนึงละ่ะเกลือช้องดอกพี่น้อง น้อยพอดฮิละง,งกสองดอกอืม,อมกำนังพอดเนาะถ้าแม่สิก็พอแล้วลว่าสิเบืดแล้วเนาะเพามาสาเน,ะนาะก็คนไตไหลมึงน,นี่ของมันมาสวยเออท่านเพื่อนสองดอก เอาดอกกระเพ้เามาเจ้าเนงะวันนี้อากาศดีนะจ๊ะเนาะขึ้นฝ้าขึ้นฝนเพราะตอนเ้าฝนลิบน,นะจ๊ะเนาะก็ได้เป็นอากาศขึ้นฝ้าขึ้นฝนอากาศดีพี่น,น้องนัะดกเป็เพือน น,น,น,นี่ดอกงเห็นีหัง้งดอกทิขาวดอก,กงามเลยพี่น้อยกิ๊ก๊ไข่ง,งามพี่น้ย้ยตุ้นี่แม่ะอ่าไม่ยดจ้ะ จนะุดตรงนี้กันนะพี่นอองางา่ายๆกลังเกิดไม่ไหมนะจ๊ะพี่เนามเนียเลยกาลังายๆึิดมาเลยกาลังดันไปใหม่ขึ้นเอ็ดขาวดอกงาเลยพี่นออ้อง ดูดอกนึงเก่านีลงามฝนมาถึงนะคะฝนลิ oy, ่นๆไตจะซึมน้อยๆนะดอกก็เลยงาม อพอเห็ดลงบานดอกนึอนะพี่นอ้องพี่น้องพอเฮ็ดลงบานดอกน,น่อยนี่

ม่หลุดน้ำกันพี่รองกินเต็มตาบ่จอยากนี้ไปหารถเดี๋ยวติดตาบ่ะห้องบนนีป่ะหลุดน,น,น้ำกันต้อนพี่รอง หลอดเลยหลอดก็งามาจ๊ะพี่น้องพี่น้องลงยิวลงไปต่ำลงไปเลยพี่น้องทั้งหน้าผาสูงนะแนงลงไปไกลลงไปนับตีนเขาเลยนะ ก้มเก็บไปเลยพี่น้องเอ,อ้ยลูกนางลูกนางไรกับปวดขาก้มเก็บเอาก้มไปกุมไม้กับซีบินในบ้านนี่ Ở ừ, nó ngục chung như nữa phía nọ Như Cái đèn cái đèn Hãy นี่อกเอง พี่น้อไม่ได้ปิดคลิปเฮ็ดลงโห่อิลิตเต้ไหนเฮ็ดละโง่บานต้อดอกดอกปิดถ่ายคลิปเฮ้ยพอ,อหอด,ดรถแล้วเนาะโม้เพิ่นจะถ่ายอ่ะท้อดอกก็จะปิดถ่ายคลิปเลยนี่ก็ปิดคลิปอิลีตัต้ไหนเดี่ถ่ายรถในการมองจอนรถเนี่ยจะ้ะ เองดอกนะจ๊ะเนาะปิดคลิปอีเลนเห็ดละงอกปิดคลิปน้ำเห็ดละงอกนะจ๊ะเนาะเกับเต็มตาอยู่ดอกพี่เนาะค่ะมาถึงใต้คลิปของห้าแล้วนะจ๊ะพี่น้องมาแต่แตตี้หายนะจ๊ะเก็บไปเก็บมากอะว่าจะเอาให้เต็มตากะเกือบเต็มนะจ๊ะเนาะพี่น้องหลายขนาดเลยเพื่อนมากเป็นรถบิ๊กอัพนะคะหลายขั้นเนาะเพื่อนมากแต่ทางไกล แบ่งกันเนาะเอาวามันมาฝากพี่น้องกับพี่น้องนี่จะได้ทั้งเห็ดลงอกทั้งเห็ดขาวนาะจะเนาะกับพ่อได้เกียงอยู่เนาะเพราะว่าเขาก็มาสวยน้ำเน่ยพี่น้องเพิ่นมาหลายเพิ่นมาไต่แต่ถามเพิ่นมาแต่แต่เว้นก็มี่เราจะนพนอนอยู่นี่เขาก็เลริ่ได้เนาะได้พ่อได้เกียงนาะจะเนาะเพิ่นมาแต่ตีหนึ่งกับมีนะคะมาแต่นอนอยู่นี่กับมีเพราะฉะนั้นก็แต่ละค้นกับพ่อได้เกียงน่าจะพี่น้องเพราะถือว่าว่าน้อยเนาะก็ได้หลายเติบเกือบเต็มตาอยู่พี่น้อง ทั้งฮ็ดขาวตัวฮิตโลงวงเนาะเพได้แกงอยู่จ้ะไหนๆก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำนจ้ะเนาะอ่าก็จะมาทำคลิปในเรื่องของการทำอาหารกินเฮดเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วะจะพี่น้องช่วงนี้อาจจะได้เก็บเฮ็ดปวดอีกรอบนึงเพราะเพราะว่า,ามือหมู่บ้านก็มือหนีเนาะอากาศห่อนอาจจะได้อ่าจจได้เก็บ้ยเฮ็ดปวดอีกาาอีกรอบนึงเนาะจ้ะอาเป็นเ่าผิดขาดก็จะได้เก็ลี้ยงไหนๆก็ฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามนะคในในะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้าสวัสดีค่ะ